السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.6 นะครับ ในเทอมนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องแคลคูลัสพื้นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นในแคลคูลัสเนี่ยเริ่มต้นบทของมันเนี่ยครับก็คือเรื่องลิมิตนะเรื่องลิมิตกำลังขึ้นหัวข้อให้เห็นอยู่นะครับลิมิตและความต่อเนื่อง เดี๋ยวเราจะพูดกันเรื่องลิมิตและความต่อเนื่องนะครับ limit and continuity นะครับนะไม่ยากฮะแล้วก็จะให้ทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับเรื่องกราฟนะครับ ว่า อ่ะขึ้นเลยแล้วกันนะครับลิมิตและความต่อเนื่องนะครับ ครูขอข้ามไปเรื่องเกี่ยวกับตรงนี้นะครับว่า ในกรณีที่1เดี๋ยวจดเอาไว้นะในกรณีที่1นะครับ จะพิจารณาว่าขณะที่ x เข้าใกล้ 2 ทางด้านซ้ายนะครับทางด้านซ้ายมือ x เนี่ย จะเห็นว่า x และมีลูกศรชี้ไปที่2นะครับแล้วก็เขียนลบอยู่ข้างบนเนี่ย ลบเขียนลบอยู่ที่บนหัวมันเนี่ยนะครับ ค่าของ f(x) เนี่ยเข้าใกล้ตัวเลขจำนวนจริงของ 2 นั่นเอง หรือถ้าเราเขียนว่า 2 แล้วขีดลบไว้ข้างบนเนี่ยหมายถึงมันน้อยกว่า 2 นะครับมันน้อยกว่า 2 ไม่ใช่ 2 แต่มันน้อยกว่า 2 เพราะฉะนั้นถ้าค่าน้อยกว่า 2 ก็แสดงว่า x เข้าใกล้ 2 ที่มีลบอยู่บนหัวเนี่ยนะครับมันก็คือมีค่าเท่ากับ 1.99999 นะครับนะ ส่วน กรณีที่2เรามาดูในกรณีที่ 2 กระโดดข้ามเลยนะครับ มาดูเรื่องในกรณีที่2นะเอาจดไว้นะครับจดไว้ด้วย ในกรณีที่2เนี่ยจะพิจารณาขณะที่ x เข้าใกล้ 2 ทางด้านขวา นะมันมีทางด้านขวากับทางด้านซ้าย เพราะฉะนั้น x เข้าใกล้ทางด้านขวาเนี่ย f(x) เข้าใกล้ทางด้านขวาที่จำนวนจริงใดๆก็หมายถึงเข้าใกล้2เนี่ยแสดงว่ามันมีค่า x มากกว่า2นะครับ นั่นคือมันมีค่าเท่ากับ 2.000001 อันนี้ นะครับพอจะเข้าใจนะครับว่า x เข้าใกล้ 2 ทางด้านลบก็หมายถึงเข้าใกล้ทางด้านซ้ายถ้า x เข้าใกล้ 2 ทางด้านบวกก็หมายถึงเข้าใกล้ 2 ทางด้านขวานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาแทนค่านะครับ fx ฟังก์ชันของ x ก็หมายถึงแกน x นั่นเอง ส่วนแกน y ครูยังไม่ได้เขียนให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนทั้งแกน x และแกน y เหมือนคู่อันดับตอนที่ชั้นมัธยมปีที่ 1 ที่เราเคยเรียนนะครับ นะ แล้ว อันนี้ขอข้ามไปเลยนะครับ ขอข้ามไปเลย เอาละครับ ตรงนี้เราอยากจะให้ เราได้เขียนนิยามนะครับ นิยามเกี่ยวกับทฤษฎีของลิมิต ทฤษฎีของลิมิต นะ อ่ะเดี๋ยวขอวิวนะครับปึ๊บทฤษฎีบทที่1นะครับทฤษฎีบทที่1นะครับจดไว้เลยนะครับทฤษฎีบทที่1นะครับถ้าลิมิต x เข้าใกล้ a นะ a คือค่าคงที่นะ a คือค่าคงที่อันนี้เขาแทน fx มีค่าเท่ากับ1นะ อันนี้เขาก็เขียนต่อมาอาจจะสับสนหน่อยนะครับและลิมิต x เข้าใกล้ a เมื่อ fx มีค่าเท่ากับ m นะครับ ไม่ขอโทษนะครับว่าโดยที่1เนี่ยคือค่าคงที่เนี่ย m เป็นจำนวนจริงนะครับ m เป็นจำนวนจริงแล้วจะได้ว่า เมื่อ1เท่ากับ m จริงๆแล้ว เดี๋ยวกูขอยกตัวอย่างตัวนี้ขอออกจากนี้ไปก่อนนะครับปึ๊บ ขอยกตัวอย่างเป็นตัวเลขแล้วกันนะครับขอยกตัวอย่างเป็นตัวเลขนะครับ ในลักษณะของแกน x นะ แกน x เนี่ยจะเห็นว่าที่พอตไว้นะครับจุด origin ก็คือจุด0นะครับถ้ามาทางด้านขวาก็คือ1จำนวนเต็ม1 2 3 4 5 6 7 8นะครับถ้าไปทางด้านซ้ายของ0นะครับคือน้อยกว่า0ก็คือ -1 -2 -3 -4 -5 -6 -7 อันนี้ยกตัวอย่างไปแค่ -7 นะครับถ้าลิมิต x เข้าใกล้3ของฟังก์ชัน x นะครับของฟังก์ชัน x ถ้ามีฟังก์ชันเราก็เอา3เนี่ยไปแทน ในสมการนั้นเราก็จะ ออกค่ามันก็จะวิ่งเข้าใกล้3นั่นเอง นะ x อันนี้เขียนเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าถ้า x แล้วมีลูกศร 3แล้วข้างบนหัวมันเป็นลบนะครับ ก็คือ x น้อยกว่า 3 นั่นเองนะ x น้อยกว่า 3 ก็หมายถึง x เนี่ยมีค่าน้อยกว่า 3 ก็คือถ้ามันกำลังพุ่งเข้าใกล้ 3 ทางด้านลบก็หมายถึงมันมีค่าเท่ากับ 2.99999 นะครับ ส่วน x เข้าใกล้ 3 ทางด้านบวก x มันมากกว่า 3 ก็หมายถึง 3.000001 นะครับนั่นเองนะพอจะเข้าใจแล้วนะครับขอวิวกลับไปปุ๊บนะครับทฤษฎีบทที่1นะครับให้จดไว้ก่อนนะครับ แล้วส่วนทฤษฎีบทที่2จดไว้ก่อนนะครับทฤษฎีบทที่2แล้วต่อมานะครับ ให้ต่อมาวิวต่อมาปุ๊บทฤษฎีบทที่3จดไว้นะครับ ส่วนหัวข้อที่2นะครับ ที่เขาบอกว่า k ลิมิต x เข้าใกล้ a เมื่อ k แล้วฟังก์ชันของ x นะครับ ก็หมายถึงจริงๆแล้วเนี่ยค่า k เนี่ยเป็นค่าคงที่นะครับ เอาค่าคงที่ออกมาก่อนนะ ค่าคงที่ออกมาก่อนอ่ะเดี๋ยวไว้ค่อยอธิบายในแบบฝึกหัดเลยแล้วกันนะครับต่อมานะครับ ทฤษฎีบทที่4จดไว้ก่อนนะครับ ถ้าลิมิต x เข้าใกล้ a เมื่อ fx เข้าใกล้1นะครับ แล้วก็ลิมิต x เข้าใกล้ a เมื่อ gx เท่ากับ m นะ มันจะเป็นยังไงต่อมานะครับ ต่อมาทฤษฎีบทที่5นะครับ เมื่อฟังก์ชันมันติดรากนะครับ เมื่อฟังก์ชันมันติดราก เราสามารถที่จะ take limit ด้วยการเอาการติดรากนี้เข้าไปแทนค่าในฟังก์ชันได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถจะเขียนใหม่ได้ว่า รากที่ n ของฟังก์ชันเมื่อฟังก์ชันตรงนี้มีค่าลิมิตนะครับ เราก็เขียนว่ารากที่ n นะครับลิมิต x เข้าใกล้ a ของฟังก์ชัน x นั่นเองทฤษฎีบทที่ 5 มีนิดเดียวนะครับ ทฤษฎีบทที่ 5 ก็ไปทฤษฎีบทที่6จดไว้ก่อนนะครับ x นะเมื่อ x เข้าใกล้ a เมื่อ x เข้าใกล้ a แล้ว x เท่ากับ a นะครับ อ่ะต่อมาทฤษฎีบทที่ 7 นะครับทฤษฎีบทที่ 7 เขียนไว้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับทฤษฎีบทที่ 8 นะครับ เดี๋ยวนะ ทฤษฎีบทที่ 8 นะครับทฤษฎีบทที่ 8 ขอโทษที ก็คือลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ a ฟังก์ชันของ px หารด้วยฟังก์ชันของ qx นะครับ สุดท้ายทฤษฎีบทที่ 9 นะทฤษฎีบทที่ 9 นะโอเค มันมีทั้งหมดนะทฤษฎีบท 9 บทนี้ เดี๋ยวเราจะเอาทฤษฎีบทพวกนี้เนี่ยมาใช้ หรือถ้าในรอบแรกเนี่ยในรอบแรกที่ครูจะสอนก็คือเรื่องกราฟนะครับเรื่องกราฟนะถ้าเกิดเราเห็นรูปกราฟ เราสามารถที่จะพอตกราฟมาได้เลยอย่างง่ายๆนะครับไม่เข้าใจง่ายๆนะครับ อันนี้เนี่ยครูก็จะขอมาพูดเป็นตอนๆนะครับ เป็นซีรีส์ไปนะครับ ก็คือตอนที่ 1 เราจะพูดเรื่องลิมิตที่วันนี้ที่ได้พูดนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนที่ 2 เราก็คือจะพูดแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆแล้วนักเรียนสามารถที่จะฟังซ้ำได้นะครับ ก็อยากจะให้พวกเราสนใจเนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะครับ เราไม่มีโอกาสได้มาเจอกัน วันนี้ขอเป็นคาบแรกนะครับ จริงๆแล้วก็ในบทเรียนนี้นะครับ เขาจะใช้เวลาประมาณ 20 ชั่วโมงนะครับ 20 ชั่วโมง แต่ตอนนี้ผมจะสรุปใช้เวลาเพียงไม่ถึงชั่วโมงนะครับให้มันจบบทไปเลยนะครับ แล้วเราลองทำแบบฝึกหัด ฝึกทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะครับ แล้วเราจะได้ฝึกตรงนี้มันจะชำนาญขึ้น มันจะเข้าใจมากขึ้น พอเวลาเข้าไปในเรื่องของการหาค่าอนุพันธ์หรือเราจะพูดต่อไปเรื่อง diff นะครับ เรื่อง diff นะในภาษาไทยเนี่ย เขาก็ตั้งชื่อมันว่าอนุพันธ์ นะและมี เรื่องของปริพันธ์ ก็คือจริงๆแล้วในการพูดทับศัพท์ไปเลยก็คือเรื่อง differential และเรื่อง integration ตรงนี้แหละครับมันจะเป็นพื้นฐานที่เอาไปใช้ใน มหาลัยนะครับถ้าเราได้มีโอกาสได้เรียนต่อ วันนี้เนี่ยวันนี้ครูขอ จบ ใน ซีรีส์1นะครับในตอนที่1ก่อนนะครับก็ไม่อยากจะให้พวกเราเนี่ยเบื่อกับการเรียนคณิตศาสตร์เพราะคณิตศาสตร์จริงๆแล้วมัน เอาไปใช้ ในชีวิตประจำวันเรามากเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างการหาค่าตำแหน่งยกตัวอย่างในการหาค่าตำแหน่งหรือ GPS เนี่ยนะครับก็ใช้หลักการของลิมิตเนี่ยนะเอามาใช้ประโยชน์ในการ ใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเอง